พี่น้องป้องปาย สวัสดี FC สุผุสุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทักทาย FC ทุกผู้สุคน ใส่น้อบัดนี้ อุปกรณ์ยายบล เบิดมืออยู่กับงานสีพี่น้อง เบิดมือเลยอยู่กับงานสี ระบายกระถางบัดนี้ นกกับเห็ดเลี้ยวเลี้ยว นกกับเห็ดเลี้ยวเลี้ยวพี่น้อง พ่อใหญ่กับ โทรสองรอบแล้วมื้อนี้ โทรคุยกันสองรอบแล้วไปตัดไม้แล้วพ่อใหญ่ก็ได้ อันนี้มันคือจังบ่เข้าท่าปานใดวะ แต้มบ่ดีวะ มันหลุด อันนี้มันแตกแล้ว คู่กันก็ได้ ถุงมือก็บ่ใส่ฮีแมมดอกพี่น้องมันเหนียว ฟ้าฮ้องเฮิมเฮิมพี่น้อง ฟ้าฮ้องเฮิมเฮิมฝนสิตกนี่แหม อากาศคือกันกับยามเดือน 5เดือน 6ฟ้าฝนลงใหม่แหมพี่น้องเป็น อากาศอีหยังคือเป็นจั่งซั้น บรรยากาศคือกันกับ ฝนสิตก ฟ้าฝนสิลงใหม่ๆเนี่ยนะเขาฤดูทำนาใหม่เนี่ยแหม ฟ้าฮ้องหึมหึม ลมสีว้อยๆมาบัดนี้ ลมพัดฟ้าพัดฝนคือยังฝน ใหม่ฟ้าใหม่ยามเฮาสิลงไร่ลงนานี่แหม เป็นตาหน่ายเนาะ พวกตากข้าวก็แล่นหลบฟ้าหลบฝนติล่ะ เดี๋ยวก็กู้เดี๋ยวก็ ตากอยู่หั่นแหล้ว ลางคนข้าวบ่ทันแห้งก็อยากเอาขึ้นละใจวีใจวอนย้านฝนหำ เที่ยวปกเที่ยวเที่ยวปกเที่ยวตากเที่ยวเฮ้อเที่ยวตากก็คือยายบลวางหั่นแหล้วพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดนาลำบากคัก ลำบากถึงยามเฮ็ดลำบากถึงยาม เกี่ยวยามตากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้หลายๆแล้วก็สิขนออกไปไว้พุ่นละ ไว้ลาน ยายบลก็สิได้ไปเบิ่ง หาต้นไม้ต้นไหลมาลง หาบักมี่บักม่วงหาบักพร้าว เขานาปลาแล้ว น้ำแห้งนี่เขาเจ้าก็ขุดโคกหนองนกหนองนาเนาะ เขาเจ้าก็สิหาต้นไม้ต้นไหลไปปลูก เสียงลูกชายว่า เจ้าของร้านเพิ่นนั่น เขาเจ้าก็มาเซาที่เด้พี่น้องมาเซาที่มา ปลูกอันนั้นอันนี้ให้คน เซาขายอีกเทื่อนึงนะต่อนึงนะ ถ้าเซาถ้าต่อสัญญาบ่ได้นี่ เพิ่นก็สิยกเลิกการเซาได้แม่ ยกเลิกเฮาขนมาบ้านเฮาพี่ละต้นไม้ก็เลยว่า โพดขายเอาซั่นดอก ขนมาบ้านเฮาก็ต้องเซา เฮ้ยเมื่อยเนาะพี่น้องเมื่อยนำ การทำมาหากินเนาะ พี่ปุ่นก็เมื่อยเมื่อย เอาเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งผลงาน พี่น้องเดี๋ยวจังค่อยเบิ่งผลงานบัดแล้วเนาะ เอาฝนสิมาอีหลีตัวนี้ ฝนสิมาแล้วพี่น้องเอ้ย คัลเลอร์ คัลเลอร์ come here come here ไปใส่มาวะนะ เอิ้นใส่บ่มาหาเลย อันนี้ยายบุญก็ ยายบุญท่านเป็ดท่าห่านท่านี่แล้วพี่น้องเอ้ย เสียมันแล้วนี่ ให้มันแล้วตัวนี้ก็คือจบ อื่นสิได้เฮ็ดน้ำพริก แล้วก็สิได้ซ่อมตัวนั้น ซ่อมตัวนั้นใส่หัวใส่หยังมัน คอยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะเนี่ยพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวรอเบิ่งตอนเสร็จ เดี๋ยวบนที่สรุปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงหรอก เอารองพื้นสีขาวไปแล้วมันเลยทาแบบ มันเลยทากินง่ายอ่ะพี่น้อง พื้นสีขาวแล้วเขามาทาตัวนี้มันก็เลย เด่นเลย โอ้ยบ้านญี่ปุ่นกับคนตายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสียทรัพย์ภารกิจอีกแล้ว ไม่ใช่ซอ
ลูกเล่นหรือเปล่า
มีซออะไรเนี่ยเราได้พอว่า
แม่เตี่ย
200อีกแล้วเฮ้า ฮะ ตายอยู่ บ้านพูดแล้ว ตายอยู่บ้านไม่น้ำลูกไผ่พูดแล้ว สวยไหม
เออเขาบอกพี่ผมก็สื่อนี่ไง
ซื้ออย่างแปลง
กูกัน
คู่กันน่ะ
เออ
โอ้ยวีคานบอกมัน ได้เทละอย่าง เมื่อลุ้นสิเฮ็ด เดี๋ยวว่างสิได้เฮ็ดลูกโป่งละ
ลูกโป่งเหรอ
เออ เฮ็ดลูกโป่ง เฮ็ดนี่ใส่ไอ้กุหลาบหินนี่หรือจะเอาขวดก็บ่จักซื้อเอาขวดแล้วก็ซื้อสเปรย์ฉีดเอา
วันนี้จ่อมาอย่างเนาะ
มาเนิ่นไปขึ้นเขาซอยติ ขึ้นเขาผู้ใด หนีฝนหนีฝนตัว นี่พี่น้อง มีคนขึ้นสีชมพูแล้ว เดี๋ยวจังเบิ่งกัน เรียบร้อยหนึ่งสั้นพี่น้อง หนึ่งชั้นเรียบร้อยแล้ว ที่นี่เหลือที่นี่เขาก็ต้องอีกรอบสองนะคะ เดี๋ยวรอให้สีมันหมาดก่อน รอให้สีมันหมาดมันก้ามก่อนนะคะพี่น้อง สีชมพูหวานแหวว เดี๋ยวให้สีมันก้ามมันหมาดแล้วเขามาทาอีกรอบนึงแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วเขาก็จะมาแต่งตา นะคะพี่น้อง แต่งตาให้เขา แล้วก็เนี่ยเขาต้องทาอีกรอบนึงนะคะ ทาอีกรอบหนึ่ง ให้มัน แบบให้สีมันเนียนอ่ะ เออให้สีมันเนียนอ่ะ ให้สีมันเนียน ครับพี่น้อง โอ้มันนี่อยู่กับงานสีคักสีเนี่ยอยู่กับงานสีทั้งวันเลยวันนี้ สีชมพูหวานแหวว เยิ้ม ตอนนี้เยิ้มเลยพี่น้องเยิ้มเลย สีเยิ้มเลย อุ้ยสีชมพู สีชมพูคักแน่แท้ เดี๋ยวรอให้มันกามก่อนพี่น้อง รอให้มันกามเขาทาอีกหลายๆรอบก็งาม ให้มันมันวับเลยนะ เดี๋ยวรอให้มันกามก่อน พูนผลงาน อ่ะโชว์ผลงานสำหรับวันนี้ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ผลงานวันนี้ที่ทำได้ ว่ามันทำได้ ทาสีได้ ทาสีได้สำหรับวันนี้ ตัวนี้สวยไหม พี่น้องว่าตัวนี้งามบ่ สีกำลังแห้งแล้วพี่น้อง สีกำลังจะแห้งแล้ว กระถางกระถางกระถางเอาไปปลูกไม้ประดับหน้าบ้านเนาะ พี่น้อง ปลูกไม้ประดับหน้าบ้าน สวย ใบใหญ่นะนี่พี่น้องใบใหญ่อยู่เด้อ เราบังเฮ็ดบ่นี่ โอ้ยสร้างกล่องมันบ่โฟกัสให้ สร้างกล่องบ่โฟกัสให้ยายบุญ เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงเอ้าสีกระถางตัวนี้มาต่ำมัน สีสันสดใส เอ้ยคุณหญิงอ่ะ คุณหญิงคอยาว คุณหญิงคอยาว ผลงานที่ได้วันนี้นะคะพี่น้องค่ะ งามบ่ พี่น้องงามบ่พี่น้อง งามไปงามไป เฮ้ยเข้าท่าแล้ว เบิ่งอุปกรณ์ในบ้านนี่ อุปกรณ์ก็เต็มเลยยังไม่ได้อะไรเลย พี่น้องเอ้ย งานสีงานสี งานสีพี่น้อง นางจักแอบในผู้เด้หมู่นั่นเย็บบนกับอันนั้นให้แล้วพุ่น แต่งทาสีเฮ็ดสีสันให้เขาสดใสแล้วพี่น้อง <laughs> เย็บบนแต่งสีให้เขาสดใสแล้ว งามแล้วพี่น้องงามแล้ว โอเคบ่ ฝุ่นก็มืดตืดตื่อมาฝุ่นพี่น้อง มืดคักมืดแน่พุ่นอ่ะ โอ้ย อ่ะมื้อนี้เมื่อยเบิดมื้อแล้วพี่น้องเมื่อยเบิดมื้อแล้วรอให้ปูนตัวนี้กล้าม รอให้ปูนตัวนี้กล้ามเดี๋ยวก็ เก็บละ ล้างไม้ล้างมืออาบน้ำอาบน้ำละบ่ไหวเมื่อยเขาบ่ได้กินเลยมื้อนี้กินขนมเส้น กินขนมเส้นแล้วก็พอดีไข่เขามาขายก็เลยให้หลานซื้อไข่เขา40 บาทมานั่งกินเบิด3หน่วย โอ้ยเมื่อยพี่น้องสิอาบน้ำอาบในละพักผ่อนละ จังน้อยพอยังก็โทรมาอีกกันตัว เอาซ้ำนั่นล่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ชมผลงาน นะคะขอบคุณที่ชมผลงานของยายบล ขอบคุณมากมายจ้า